หากคุณกำลังมองหาเว็บหวยออนไลน์อยู่ จงดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าต้องเล่นเว็บไหน คลิปนี้ผมขอแนะนำเพื่อนๆตรงๆกันเลยนะครับ แบบไม่ต้องอ้อมค้อมเลย เพราะว่ามันดีจริงๆครับ ปกติผมชอบแทงหวยเป็นประจำอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะหวยรัฐบาลเนี่ยแทงทุกงวดเลย แต่พอมาเจอวิกฤตโควิดนะ โอ้โห ตายละ หวยรัฐเลื่อนออก ผมคันมือทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก ออกอาการคันมือครับ ผมเลยไปหาแทงหวยอื่นๆนะครับ ซึ่งผมถูกใจหวยหวยหนึ่ง มันชื่อว่าหวยยี่กีนะครับ หวยยี่กีนี่ก็เหมือนหวย พวกรัฐบงรัฐบาลนี่แหละครับ แต่ว่าจะออกทุก สิบห้า นาทีนะครับ ออกทุก สิบห้า นาทีเลยทั้งเล่นทั้งวันก็ได้ บาทหนึ่งก็แทงได้ เฮ้ยโคตรเด็ดเลยตรงนี้ ผมก็ไปแทงมาหลายเว็บนะครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อเว็บเขาละกัน บางเว็บเนี่ย กากๆเลยครับ กากๆคือแบบ อื้อหือ ระบบช้าเติมเงินช้า แล้วเจอหนักสุดนะครับ เจอเอเย่นโกงครับ ผมถูกหวยสามตัวไป ร้อยหนึ่ง ผมต้องได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่เขาไม่จ่ายผมครับ จ่ายมาสี่หมื่น อีกสามหมื่น เรียบร้อย หายเข้ากีบเมฆ สุดท้ายผมมาจบที่เว็บนี้ครับ เว็บsamartbet หากใครสนใจสมัครก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะ แล้วก็ทักมาหาผม เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มหวยยี่กีของผมนะ มีสูตรเด็ดๆให้แทงทุกวันเลย และเหตุผลที่ผมมาจบที่เว็บสามารถเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นเขาโปรโมท คือราคาจ่ายครับ ราคาจ่าย ราคาจ่ายของหวยอ่ะ ยี่กีที่ผมเล่นนะ สามตัวจ่ายบาทละเก้าร้อยยี่สิบครับ ซึ่งเว็บอื่น ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ยี่กีเว็บอื่น เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย สูงสุดจะมีแบบ เก้าร้อย บ้าง แต่ว่า เขาจะมีเลขอั้นบ้างครับ อืม สองตัวล่าง สองตัวบน บาทละเก้าสิบสอง คือโคตรเยอะเลยครับ ไม่มีเลขอั้นด้วย โคตรชอบเลย เลยตัดสินใจลองเป็นอันดับแรก เพราะผมเห็นแก่เงินครับ ผมพูดตามตรง ผมเห็นแก่เงินก็เลยมาแทงเว็บนี้ พอเข้ามาลองดู เฮ้ย แจ๋วว่ะ มีระบบฝากเงินอัตโนมัติด้วย เอ่อ ผมฝากเงินไปครั้งแรกอ่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ วิอ่ะ เงินเข้าเลยนะ ผมก็จำไม่ได้ แต่เร็วมาก เร็วแบบ โคตรเร็วอ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปฝากดูนะครับ บาทหนึ่งก็ได้ เว็บนี้บาทเดียวก็ฝากได้ครับ โคตรแจ๋ว ถ้ารอเกินหนึ่งนาทีทักหาผมเลย ผมโอนเงินคืนให้เลยถ้าช้า ถ้าไม่เป็นเหมือนที่ผมโม้ไว้ และประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือเว็บอื่นๆที่ผมแทงอ่ะ ยี่กีผลออกช้ามากนะครับ วันหนึ่งยี่กีมี แปดสิบแปด รอบ อย่างเช่นเนี่ยรอบปัจจุบันนี้รอบเที่ยง สิบห้า สมมุติว่าถ้าเลขออก เที่ยง สิบห้า เว็บอื่นๆน่ะ กว่าเลขจะออก เที่ยง ยี่สิบ ไม่รู้อีกห้านาทีมันเอาเวลาไปโกงเราหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ และอีกอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าผมจะถูกเลข งวดนั้น แต่กว่าเงินจะเข้าปาไป สิบห้ายี่สิบ นาที หวยรอบใหม่จนจะออกแล้วเงินยังไม่เข้าเลย แต่ผมมาเจอเว็บสามารถนี่หมดปัญหาครับ สมมติเลขออกเที่ยง สิบห้า อีกไม่เกิน สอง นาที เงินเข้าแล้วไม่ต้องรอนานครับ และปัญหาใหญ่ๆเลยนะ ที่ผมไปเล่นเว็บอื่นๆแล้วผมเจอ คือทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก เว็บจะล่มครับ เว็บจะล่มเพราะว่าคนน่ะแห่กันมาแทงหวยรัดหวยอะไรนี่แบบ มหาศาลมากครับ พวกเว็บนั้นระบบไม่เสถียรครับ แต่ผมใช้สามารถนี่คนเยอะก็ยังไม่มีปัญหานะตอนนี้ เหตุผลที่ผมพูดมาและปัญหาที่ผมพูดมาเพื่อนๆอาจจะเคยเจอเหมือนผมบ้างแหละไม่มากก็น้อย ผมขอแนะนำแล้วกันครับ มาลองดูหนึ่งบาทไม่เสียหาย ดีกว่าไปทนกับระบบหวยเว็บอื่น ผมคอหวยอยู่แล้วนะครับ ลองมาหมดทุกเว็บแล้วมาจบที่เว็บนี้จริงๆครับ ถ้าคุณลองแล้วคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าดีหรือไม่ดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ เขาจะได้ตัดสินใจถูก อ่ะสำหรับวันนี้ผมขอแนะนำแค่นี้แล้วกันครับ ไม่มีอะไรมาก ก็สมัครสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ทักหาผมใน Line @smruay แล้วจะมีทีมงานดึงเข้ากลุ่มหวยนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบกดไลค์ให้ผม ครึ่งไลค์พอ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ